4ครับปีนี้นะครับ
ผมชื่อวงฮุยซุย มาจากมาเลเซียครับผมทำงานชิปปิ้งครับ ผมอยู่ที่มาเลเซียชายแดนที่ปาตังเบซาครับเป็นมะเร็งครับเรื่องมะเร็งเนี่ยผมมี ประสบการณ์อยู่ที่ผมอยู่แล้วเพราะว่าทำไมผมเคยเป็นมาตั้งหลายครั้งผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่1994อยู่ที่กงขุมไม่จมูก ใช่ไหม หลัง10 ปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปอดผมครับ ปอดผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางคุณเทพครับร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่ ใช่ไหมบางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็เป็นหวัดใช่ไหมส่วนมากแกเป็นหวัดเยอะสักอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณอยู่ที่ 7-8 วันเป็นเกือบเต็มใช่ไหม หวัดแล้วก็แกก็ร่างกายก็อักเสบเลยอักเสบแล้วก็เจ็บหลังเสร็จแล้วประมาณสักทนได้ประมาณสัก2 ปีเสร็จไปตรวจอีกใช่ไหม CA แกก็ค่อยๆขึ้น ถึง สูงที่สุดประมาณอยู่ที่50แล้ว ผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ไปรักษาเสร็จใช่เปล่า รู้สึกว่าก็ไม่ดีเหมือนกันใหม่ๆแกดีอะใส่พัก4 เดือน หลัง CA แกลงถึง 1.8 ครับ2 เดือนนี่นะยังไม่ถึงทีแกก็ค่อยๆขึ้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งผมก็คิดว่าแก แย่ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งแก มาถึงที่ต่อมน้ำเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ต่อมน้ำเหลืองของเรานี่นะผมไม่คิดว่าจะรักษายากนะ ต่อมน้ำเหลืองเสร็จแล้วหมอก็บอกไปฉายแสง ไม่แกบอกว่าเริ่มอย่าไปที่ฉายแสงก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแกมาที่กระดูก มาอยู่ที่กระดูกซี่โครงอ่ะมีลามอีกไปอยู่ที่รู้สึกว่าเรียกอะไรรู้ที่ไข้เนื้ออยู่ที่หายไข้ ใช่หมอก็สั่งว่าไปไม่เลเซอร์ รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว CA ก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่18กว่ากินอาหารเสริมมาถ้า10 กว่าปี
อ๋อมัน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เคยกินอ่ะ
ของประเทศอะไรบ้างครับ
โอ้อเมริกามั่งญี่ปุ่นมั่ง ทางที่ เพราะยุโรปมั่งอะไรมั่งมันมีอาหารเสริมดีๆก็เพิ่งเอามาแนะนำผมเสริมหมดไม่ได้ผลเลยแกผลแกอาจจะแกน้อยผมก็ไปเจอ ที่ทางที่สิงคโปร์เนี่ยเพื่อนมันแนะนำกิน อาหารเสริมอีกชนิดไม่ชนิดกัน ที่ เรียกน้ำมังคุดผมก็เอามากินรู้สึกว่าแกทำให้ร่างกายเราไม่เจ็บนะ หวัดก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆผมเคยทำน้ำมังคุด ขายอยู่ที่ร้านทั่วๆไปแล้ว
แล้วเป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่ศูนย์วิจัยทางมังคุดแก รู้สึกว่าแกผลเร็ว เร็วกว่าเยอะๆครับผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้ ที่ อาหารเสริมนี้ จริงๆมันช่วยได้ร่างกายเยอะไหมก็มาเข้าใจแกก็มี ขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่า รวมกันเองนี่แล้วร่างกายก็ยิ่งดียิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณได้6 เม็ดครับ
วันละ6 เม็ด
ใช่เช้า
3 เวลา
ใช่เที่ยวเช้าเที่ยงเย็นน้ำก็ประมาณวันละ2 ขวดผมก็อยากรู้ว่าร่างกายเราหายจริงหรือเปล่าไปแพทสแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายได้ CA ก็ลงละเหลือ 3.8 ครับ ผมก็งงเลย ก็แพทสแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะแล้วหมอก็บอกกับสั่ง2 เดือนไปดูอีกครั้งหนึ่งดูที่จริงๆก็แกหายบอกครับรู้สึกว่าเรื่อง มังคุดนี่นะ แกมีช่วย ที่ร่างกายมันเสริมสร้างขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตั้งเยอะนะ ตั้งแต่ตาถึงทุกผมคิดอาจจะมัน ช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับ ก็ต้องขอบใจที่อาจารย์นี่มันเป็น หมอด็อกเตอร์เนี่ยแก ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่วยครับ
นะน่ารักนะ เซลล์มะเร็งเรียกว่าแกนักวิทยาศาสตร์เรียกว่ามัน โอเคเรื่องของมิสวองยังไม่จบเพราะว่าหมอก็ไม่เชื่อนะ เขาบอกว่ามันหายได้ยังไง เข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลที่เมาส์เบตนี่โรงพยาบาลที่แพงมากๆที่สิงคโปร์นะครับรักษาที่เมืองไทยไม่หายต้องบินไปสิงคโปร์แล้วหมอก็ไม่เชื่อว่าไอ้ค่า CEA ซึ่งตัวบ่งชี้มะเร็งมันลดลงไปได้ยังไง อย่างนั้นเลยกลับมาอีก2 เดือนข้างหน้านะครับมิสวองก็ไป ในสัปดาห์ที่3ของเดือนเมษามิสวองก็กลับไปที่หาหมออีกครั้งหนึ่งนะครับที่เมาท์อลิซาเบธนะครับ เพื่อจะไปดูว่ามันหายจริงไหม เมื่อกี้ค่า CA อยู่ที่ 3.8 นะครับ คราวนี้ค่า CA ซึ่งเป็นระบบ บ่งชี้เซลล์มะเร็งเนี่ยลดลง 3.8 เหลือ 1.9 นะคนปกติพวกเราปกติในนี้ ต้องไม่เกิน 5 ต้องไม่เกิน 5 นะครับนี่คือการวัดครั้งที่2นะครับเหลือ 1.9 มิสเตอร์วองก็โทรมาหาเราฮะบอกว่าผมสะอาดไปทั้งตัวคือ PET scan ไม่ใช่ว่าไปเครื่องไม่ขัด ไปอาบน้ำมานะ สะอาดทั้งตัวไม่หาเซลล์มะเร็งไม่เจอแล้วนะครับโอเคนี่คือการวัดครั้งที่สอง ต่อมาครับ ก็ไปทำอีกครั้งหนึ่งพฤษภาก็ไปตรวจอีกคราวนี้ค่า CA ลดมาเหลือ 1.2 นะฮะ และครั้งนี้เองมิสเตอร์วองเชื่อ แล้วก็ประกาศว่าผมหายจากมะเร็งด้วย Operation BIM ครับ ดีมาก และนี่คือเป็นความมั่นใจครั้งแรกของเรานะครับที่ได้จากมิสเตอร์วองซึ่งเริ่มจากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในสิงคโปร์แล้วก็ตามมาที่เมืองไทย สถานะทางสังคมของจิรกิจก่อน นายกสมาคมพ่อค้าเพชรแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นคนไทยคนเดียว ที่กษัตริย์เบลเยียมแต่งตั้งให้เป็นอัศวินเพราะฉะนั้นนี่คืออัศวินกษัตริย์เบลเยียมคนเดียวในประเทศไทย
เมื่อประมาณ ปลายปีเดือนธันวาของ2509เอ๊ะ08 08 09 08ปลายธันวาผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่ที่เฉยไปตรวจร่างกายนะฮะตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น 40-50 ปีเลย กินหนักมากแล้วก็ วันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบ ตื่นเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดู ไม่ได้เป็นอะไรเราก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่า มันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะผมไม่ได้เจ็บปวดไม่มีอะไรเลย ก็ไป ทำ ไปตรวจ อะไรก่อนอุลตราซาวด์ก่อนอุลตราซาวด์ก่อนบอก อุลตราซาวด์เสร็จมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว AFP อะไรเป็นนะตรวจค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ MRI ทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดที่ว่าเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ 2.4 คูณ 1.8 คูณ 3 หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้ หมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณมีก้อนหนึ่งที่ตับแต่ผมไปเจอมันก่อน ผมบอก หมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงเลยล่ะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็ว เดือนสองเดือนมันไปเลย ถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่า2 เดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้ โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอ ผมก็ได้ไปผ่า กว่าจะได้ผ่าประมาณจองโรงพยาบาลไปผ่าที่จุฬาก็ประมาณปลายปลายเดือน กุมภาก็ถือว่าเร็วฮะ2 เดือนนั้นผ่า แต่ช่วงนั้นมันหมอข่มขู่ผมจนน่ากลัวมากหมอคุณห้ามเดินผมจะเดินไปอเมริกาบอกคุณไม่ต้องไปไหนเลย คุณเวลานับ เดือน2 เดือนเองไม่ได้เป็น6 เดือนนะถ้าคุณไม่ทำคุณอาจจะไปเลยก็ได้ พอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆ3 เดือน MRI ก็ไปตรวจมาครั้งที่3ครึ่ง3เกือบนี่ใกล้จะครั้งที่4แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหาเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะแต่ก็เป็นคนดีนะส่งให้ทุกเดือนเลย นะก็กลัวว่า ผมจะไปซะก่อนหรือไงไม่ทราบนะพยายามต่ออายุผมให้ส่งมาทุกเดือนก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่67 ครึ่ง ผมกินของพิเชษมาประมาณเขาก็ว่า 7-8 เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพิเชษอยู่นะฮะก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับผมนี่ผมก็ คงจะ ฝากไว้กับพิเชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพิเชษคนเดียวนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขณะนี้ วันที่ 7 ธันวาคือวันนี้นะครับ คุณจิรกิจใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM และมีสุขภาพแข็งแรงมาตลอดเวลา 20 เดือนเต็มๆแล้วนะครับแล้วเราก็ทายว่า เราก็จะนับกันว่าระหว่างคุณจิรกิจกับผมใครจะอยู่นานกว่ากัน ก็จะแข็งแรงเพราะเขากิน Operation BIM มากกว่าผมแล้วครั้งสุดท้ายก็ไปตรวจก็พบว่า AFP ของเขาเนี่ยต่ำกว่า1นาโนแกรม per ml นะครับในขณะที่คนปกติที่เรานั่งอยู่ในนี้จะต้องไม่เกิน10ของเขาต่ำกว่า1นะฮะต่ำกว่า1แล้วก็ไป PET scan ก็ไม่พบว่า อัลตราซาวด์ทำอัลตราซาวด์นะฮะก็พบว่าไอ้จุดๆๆในตับไม่มีการเพิ่มขึ้นเลยเท่าเดิมนะครับทั้งที่หมอบอกว่า การันตีแค่6เดือนแต่ตอนนี้เดือนที่20แล้วนะครับ